I live the applause, applause, applause. I live the applause, applause, the applause, applause. สวัสดีครับ,รบขอต้อนรับสมาชิก Big Cable ทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Big Sunday Special นะครับผมก็เป็นรายการที่จะเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมดีๆที่เกิดข,ข,ข,ขึ้นในจังหวัดองขาเนะใช่ครับแต่ในสัปดาห์นี้เราจะพาไปเที่ยวชมกันที่วัดภูทอ,อกจกังหวัดบึงกรฬกันนะครับก็ภูทอกนะครับถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่สวยงามมาก ่นะครับก็เป็นภูแหล่งธรรมชาติแล้วก็เป็นวัดภูทอกที่สวยงามถึงมีด้วยกันเจ็ดชั้นเลยทีเดียวนะครับใช่ครับแต่ก่อนก็เป็นส่วนหนึ่งในจังหวัดหนองคายนะแต่ตอนนี้ก็แยกเป็นจังหวัดบึงกาฬไปแล้วใช่ครับเป็นจังหวัดน้องใหม่ไปแล้วนะครับใช่ครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูพิธีกรภาคสนามรับ,รบกับน้องฝนกันเลยครับ สวัสดีค่ะทานผู้ชมค่ะพบกับฝนเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้นะคะฝนจะพาทานผู้ชมนะคะมาท่องเที่ยวนอกสถานที่ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะฝนได้ยืนอยู่ที่วัดเจติยาคิรีวิหารค่ะหรือว่าวัดภูทอกนั่นเองค่ะและบรรยากาศรอบรอบภูจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามฝนมาดูกันเลยค่ะ So make it to roll If you tall out, on the floor I Gallery di Gallery fruta. The kids. In Helsinki I know what y'all thinking. y'all thinking That you can help thank me But you can't frankly I'm out for the Benjis Frankies, you know Just cause you ain't me Don't hate me As a matter of fact You should thank me Even if you don't You're welcome, Yankees Digga, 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 digga Who got the keys to the world now? Just truly black Yeah, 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 Get like it. Don't stop the party. Yeah, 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 it. Like Don't stop the party. I'ma give it to you, Now give it to me, I'ma give it to you, Now give it to me, I'ma give it to you, Now give it to me, ah, ah. มคะแล้วตอนนี้นะคะฝนก็พามผู้ชมนะคะมาถึงชั้นที่5แล้วค่ะและก็เป็นจุดสําคัญอีกจุดหนึ่งค่ะซึ่งมีชื่อว่าสาลาพุทธวิหารนั่นเองค่ะเดี๋ยวตามฝนมาดูกันเลยค่ะ ผู้ชมคะเดี๋ยวเรานะคะเข้ามาสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่ผ่านเข้ามาทางภูท่อค่ะว่าความรู้สึกนั้นจะเป็นยังไงค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะพี่ชื่ออะไรคะชื่ออาจารย์ระพีพรเปี่ยมชาครค่ะเ,เ,เป็นอาจารย์นะคะค่ะแล้วรู้จักแล้วมาจากที่ไหนคะมาจากกรุงเทพค่ะมาเที่ยวที่หนองคายใกล้เลยค่ะแล้วรู้จกักภูทอ่อที่นี่ได้ยังไงคะทีแรกก็ทราบจากาดูจากข้อมูลทาง g o o g l e นะคะแล้วก็หนังสือกสท แล้วก็ดูจาก u t u b e นะคะ,คะก็เห็นความสวยงามของภูทอกแล้วก็อยากจะมาชมสักครั้งหนึ่งนะคะคิดว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเทีย่ยวที่ดีสำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะค,ะ,คะแล้วประทับใจอะไรบ้างคะที่ขึ้นมาแล้วประทับใจก็คือเห็นความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็ดูจากวิวทิวทัศน์ทั้งหลายนะคะแล้วก็คนที่ได้มีโอกาสขึ้นมาก็คิดว่าน่าจะได้ มีบุญสักครั้งนึงได้มากราบพระหลวงพ่อจวนนะคะค่ะเดี๋ยสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้อาจารย์นะคะฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านเลยค่ะค่ะก็ะะขอเชิญชวนนะคะท่านที่นักท่องเที่ยวที่มีโอกาสาถ้าได้มาผ่านทางจังหวัดบึงกาฬนะคะก็อยากให้มาเที่ยวชมภูทอกซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของไทยเรียกว่าอันซีนไทยแลนด์นะคะที่น่าชื่นชมมากแล้วก็คิดว่าจะเป็น แหล่งสําหรับต่อไปในอนากตสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะคะจะได้มาชมธรรมชาติของประเทศไทยที่สวยงามนะคะค่ะ,คะขอบคุณที่นากนะค่ะขอบคุณค่ะ the the ค่ะนผู้ชมค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับบรรยากาศของวัดภูทอกในครั้งนี้ฝนของบ้านผู้ชมทุกท่านนะคะคงจะได้เต็มอิ่มกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะและตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเราแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ก็ได้ชมกันแบบเต็มๆเลยนะครับใช่ครับก็พาขึ้นไปถึงเจ็ดชั้นเลยนะครับก็ขึ้นกันแบบจนสุดอ่ะใช่ครับก็ดูบรรยากาศทั้งหมดก็ถือว่าเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับก็ถ้าใครไปเที่ยววัดภู่ทอกนี่ก็ ต้องอาศัยความศรัทธาและก็ความอดทนในการขึ้นด้วยนะครับใช่ครับมันมันลำบากนะครับและก็เสียวด้วยใช่ครับพราสูงมากเลยทีเดียวใช่นะครับใครยังไม่เคยไปนะครับต้องลองนะ่ใช่ครับต้องลองไปสักครั้งหนึ่งครับถือว่าเป็นัดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยนะครับใช่ครับถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับที่ถือว่าน่าไปมากๆ นะครับมีโอกาสเรียนเชิญนะครับผมวันนี้ทางรายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะครับถ้าใครพลาดชมในช่วงเวลานี้ก็ติดตามตรงนี้นะครับผมครัหกช่วงหกเวลานะครับถ้าพลาดชมช่วงแรกไปก็จะจองเวลาช่วงต่อไปครับแล้วก็มาติดตามชมกันตั้งแต่ต้นกันเลยครับแล้วก็แฟนเพจตัวนี้ด้วยนะครับเฟซบุ๊กติดตามสไลด์พิเศษบนอินฟลานนะครับไปพูดคุยกันได้นะครับ่างแฟนเพจนะครับผมวันนี้เราสมคนก็ทีมงานต้องไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ